สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ช่างยศจะพาพี่น้องมาที่ท่าเรือ ท่าเตียนนะครับผมท่าเรือท่าเตียนนะครับวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับท่าเรือท่าเตียนนะครับตรงข้ามกับวัดอรุณ ตรงข้ามกับวัดอรุณนะครับมองเห็นวัดอรุณทันทีเลยนะครับพี่น้อง ก็จะมองเห็นเรือนะครับเรือท่องเที่ยวนะครับ เรือท่องเที่ยว เที่ยว อยากจะรับของวัดอรุณนะ มีเรือที่สวยๆนะครับพาพี่น้องดูเรือวันนี้ทั้งอาทิตย์เลยพาดูเรืออย่างเดียวเลย นะครับ ก็ ท่านที่ หวนใจเรือนะครับแล้วก็ ไม่ควรพลาดนะครับวันนี้พาชมเรืออย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ นะครับ วันนี้วัดอรุณนะครับข้างหน้านี่เป็นวัดอรุณนะครับพี่น้องครับ เป็นวัดอรุณนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศตอน เย็นๆนะครับที่วัดอรุณนะครับผม นะครับ บรรยากาศที่ท้องฟ้านะครับตะวันตกดินสวยๆนะครับ วิวสวยงามมากเลยนะครับพี่น้อง นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือ วัดอรุณนะครับวัดอรุณนะครับท่าเรือวัดอรุณ นะครับ ทางซ้ายมือก็ท่าเรือวัดอรุณนะด้านขวาก็จะท่าเรือเกี่ยวกับเรือโดยสารนะครับพี่น้องเรือโดยสารเรือท่องเที่ยว ส่วนมากจะเป็นเรือท่องเที่ยวมากกว่านะฝั่งนี้ เรือโดยสารก็อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ เสียงน้ำขึ้นรับฝั่งนะครับ ห้องน้ำก็ น้ำลดนะน้ำลด เราอยู่ชมบรรยากาศสวยๆนะครับพี่น้อง ที่ท่าน้ำ ท่าเตียนนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น เรือนะครับเรือท่องเที่ยวนะครับเรือนี้ครับนี้ที่มาเป็นเรือท่องเที่ยว นะครับผม ท่องเที่ยวก็จะไปจังหวัด ไปที่สาทรนะครับ จะวิ่งไปที่ท่าน้ำสาทรไปที่ท่าน้ำไอคอนสยามนะครับผม นะครับ จะไปไอคอนสยามและท่าน้ำสาทรนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นี่คือ ท่าเรือนะครับท่าเตียนนะครับท่าเรือท่าเตียนนะครับพี่น้อง